แม่นโอ้โหตกใจเบิด จะกล้ากัดมือลูกว่าแม่กล้าลองเบิ่งว่าล่ะลูก นั่นแม่จัดให้อีหลา แม่เขาจะเข้าหูเก่าแต่ว่าโอ้ยเนาะ อ่ากลับแล้วนะฮะ เรา มาส่งแล้วชื่นใจเราก็กำลังกลับนะครับประตูมาลอยชื่นใจย่านอ่า ประตูมาลอยนี่ทุกงานแล้วต้องมาส่ง ไปแก๊งนะฮะ เอาไปบ้าน เอ้า เฮ้ย ตัวไหนตกงานน่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยเสียวไว้ตกงานเฉยเลย นี่ฮะชื่นใจกำลัง กลับบ้านนะ เออ ไปหาบักดาวอ่ะ เขากำลังอันนี้กัน หลวงตาก็อยู่นี่นะฮะ ฮะ เฮ้ยเอา เอาไปน้ำกระไดดาวเอาไปเอง ชื่นก็เอาไปผูกนั่นเลย จักมือสองมือ ตอนแรกไม่เอา เดี๋ยวยางพาหนาบักบัวกัน พาบัวเดินตามด่ากันไปสามตัวเลยโอ้โห ครอบครัวของ Elephant Thailand ฮะ ตัวไหน ชื่น เออ มาแล่นดอกเพราะว่า เลี้ยวขวาปั๊บ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เอามาตูมมาลอย ชื่นใจ มันจับ เอาลูกเอา เอา จับหางชื่นใจไว้ครับให้ชื่นใจไม่ไม่กลัว เขาเสียวหมา เสียวหมาเสียวหมา ชื่น เดินกลับบ้านครับ เอฟ ซี ชื่นใจ นิ่งไหม นิ่งมากอะ เดินก็เป็นต้องต้องขี่ทุกวันนะช้าง ขี่ทุกวันกับเพื่อน ว้าย ผมไปแลนแล้วผม ขี่รถไล่เลยเดี๋ยว ฟังแล้วบ่ เอา ตอนแรกบอกไม่ได้ฟัง ลืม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  ชื่นเดินดีชื่นเดินตะแคงคอเถอะ ฮะ เอ็งนี่ อืม เริ่มทำดากชื่นครับตัวโตขึ้นเรื่อยๆครับสักวันหนึ่งบักบัวก็จะตัวเท่านี้นะ แล้ว โอ้โหคงจะน่ากลัว กลัวลูกชายตัวเองนะ ป่านนี้ บ้านดาวเขาซ้อม ซ้อมอะไรกันนะซ้อมไอ้ ขึ้นนั่นขึ้นนี่กันนะ เดี๋ยวเอาไปหาไอ้หนังนั่น เจียว เอาไปหาไอ้ ไอ้บอแมน บ้านพี่เล็กไหม ขี่กันน้ำอ้อยวะ โอ้พลอยก็เดินตะแคงดางนะพลอยกับพี่ชินไปด้วยกัน เอฟ ซี รอดูนะจะเอาบัวกับ บัวบานกับ บัวบานกับ ชื่นใจไปด้วยกันจะเป็นยังไง จะหมุนอุ้ยหมุนหมุนอุ้ยปุ้ยไหม ก็เดินได้นี่ชื่น ต้องขี่ ต้องขี่ครับ ช้างไม่ได้ขี่ ก็จะลืมลืมเล่นๆตัวหน่อย ได้ขี่ได้รู้ได้ สัมผัสนะ เดินก็เดินดีๆเนี่ยเดินไม่ได้เดินระแวงอะไรนะ ช้างนี่ผ่านหมดทั้งสิบล้อรถบัสรถทัวร์ หมดหมดแล้ว แม่นโอ้โหตกใจเบิด ก็พา ชื่นใจมาถึงตรงนี้ ที่บ้านของพี่เดือน อืม พอมาถึงบ้านของพี่เดือนแล้วก็โอ้โหเล่นกันแม่ เขาเพชรยังข่อยเลยเอ้ามันดีเหรอตะลูกมันบ่มวน มันต้องเฮ็ด เจียวพยายามห้ามแม่ไว้นะ เพราะว่าแม่นี่จะซัดแต่ลูกเลยฮะ เฮ้ยมันก็นี้ตามผู้สร้างเสียแล้วลูก คือแม่มันแท้ <laughs> โอ้ยมีการเอาตัวเองมาเทียบอีกนะ แม่มันหนีตามผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชายหนีตามนะ ค่อยหนีตามผู้ชายมา ค่อยหนีตามผู้ชายมา เบย เบยเอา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  ลูกกับแม่แย่งกันเอาแมวใส่มึงแน่ชื่อมึงแย่งแม่กินหืมหืม อย่ามาหาแย่งแม่กินนะ แม่หันหน้านี้เรา ลูกกับลูกเด้อของกินน่ะเรื่องใหญ่ ผู้ชายน่ะเรื่องเล็ก อืม คักดอกแม่ลูก อย่านะชื่นกัดมือมึงเด้ เจ้ากล้ากัดมือลูกว่าแม่กล้าลองเบิ่งบ่ล่ะลูก แม่จัดให้ อ่า กินเลยกินเลย นั่นแม่จัดให้อีหลา แม่เขาจะเข้าหูเก่าแต่ว่าโอ้ยเนาะ บอกไปได้เนาะ ชื่นใจว่าบ่ทันได้เว้าเลย คิดในใจซื่อๆนะ โอ้โห เจียวนี่นั่งสบายๆคอเจียวนี่ใหญ่มากนะครับ นั่งไปแล้วมันจะรู้สึกแบบสบายๆ อืม นี่แย่งกันอีก บักเดือนมาแม่เฒ่าครับ บ่มาสนใจผมบ่ครับลูกเขยได้นี่บ่ดาก บ่คือลูกเขยหำน้อย ชื่นว่าแม่นอีหลีความแม่แหละ บ่คือบ่คือ โอ้แดดแห้งแสบหมดแล้ว กินเลยครับกินเลยครับ เดี๋ยวจะพาบักบัวมาเล่นน้ำอีกนะบักบัวนี่ กลับไปเอาบักบัวมาก่อน เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวพากลับบ้านก่อนนะ